ข่าวด่วน ห้าสิบสอง จังหวัดพายุฤดูร้อนพุ่งถล่มทลายวันแรก ประเดิมเหนืออีสานทำโมเดลขึ้นสีแดง แปด จังหวัดเสี่ยงภัย สามสิบสอง จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พื้นที่สีแดงสีเหลือง พื้นที่ฝนพายุฤดูร้อนที่จะเริ่มเข้ามา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน ฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภาพข่าวจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้างแนวโน้มฝน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ ตามที่แอดมินได้คาดการเอาไว้ โดยเฉพาะนะครับ บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง อย่างอุบลราชธานีและศรีสะเกษ ตามที่แอดมินแจ้งเตือนเอาไว้นะครับว่าเมื่อวานนี้จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาก่อนหนึ่งวัน ก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนตามที่คาดการเอาไว้เป๊ะเลยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้ ในช่วงบ่ายก็เริ่มมีในด้านของพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ โดยเริ่มตั้งแต่บริเวณพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์มาที่บริเวณพื้นที่เบญจลักษ์น้ำเกลี้ยง ส่วนกันทรารมก็ตกในบางเขตบางพื้นที่เช่นกันนะครับ มาที่พายุ ขุนหาญ ภูสิงห์ รวมถึงนะครับ ขุขันธ์ และในบางพื้นที่ของอำเภอเมือง ก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมานะครับ แต่ฝนตกก็เป็นจุดเล็กๆที่เกิดการตกนะครับ ส่วนมากก็ยังไม่มีพื้นที่ที่ได้รับน้ำฝน นอกจากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้ว กลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม บริเวณพื้นที่อำเภอวารินชำราบ รวมถึงอำเภอสำโรง และมาที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งก็ได้รับในด้านของผลกระทบ จากพายุฤดูร้อนนะครับ นอกจากฝนแล้วก็ยังคงมี ในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามาเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตลาดเจริญศรีเมื่อวานนี้นะครับ ทั้งแม่ค้าแผงลอย แม่ค้าร้านประจำ แม่ค้าทั้งตลาดเจริญศรี ขนของหนีตายกันจ้าละวันนะครับ เพราะในด้านของพายุฤดูร้อนพัดมา อย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียงไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับ พัดเข้ามาอย่างที่มีแดดแดดจัดๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ทำให้มีลมกระโชกแรง พัดข้าวของปลิวกระจัดกระจาย นอกจากนั้นแล้ว ในบริเวณพื้นที่ถนนหนทางนะครับ ก็มีแผงเหล็กกั้นเกาะกลางถนน พัดปลิวเข้ามาขวางเส้นทางการจราจร นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังได้รับผลกระทบ ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านกอ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นอกจากพื้นที่บ้านก่อวารินชำราบอุบลแล้ว ยังเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มพัดเสาไฟฟ้าหักโค่นจำนวนสามต้นนะครับ บริเวณแยกเส้นโคขุน ชุมชนท่าบงมั่งเกตแก้ว บ่อบำบัดจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งได้ทำการปิดเส้นทางการจราจร เนื่องจากไฟฟ้ากำลังเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี นอกจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วนะครับในวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน คาดว่าจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาเป็นวันแรก โดยจะเริ่มจากภาคเหนืออีสานทางตอนบนก่อนนะครับ และในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม เพชรบูรณ์ ลพบุรี ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด ราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี กำแพงเพชร ตาก ลำปาง แพร่ เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย บึงกาฬ และหนองคาย ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกและฟ้าผ่า อาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่ด้านของการพยากรณ์อากาศหลังจากนี้ไป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากพายุฤดูร้อนย่อมๆนะครับ โดย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน พายุฤดูร้อนจะหนักสุดพีคสุด หลังจากนั้น ยี่สิบหก เมษายนจะเป็นวันเก็บตก และหลังจากนั้น ยี่สิบแปด เมษายนเป็นต้นไป จนถึงในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ฝนจะลดลงบ้างนะครับ หลังจากนั้น สองถึงสาม พฤษภาคม จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ โดยในช่วงแรกนะครับ ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ทางฝั่งล่างก่อนนะครับ โดยพื้นที่ฝั่งล่างในวันที่ สอง พฤษภาคม ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง รวมถึงฝั่งตะวันตกของภาคกลางและภาคเหนือ และอีสานทางตอนบนและภาคเหนือทางตอนบนก่อนนะครับ หลังจากนั้น สาม พฤษภาคม ฝนก็จะกระจายตัวมาที่ภาคเหนือ อีสานทางตอนบน อีสานฝั่งตะวันออก รวมถึงภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคกลางทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ และแนวโน้มฝนตั้งแต่ในช่วงนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบสี่ เมษายน จนถึง สาม พฤษภาคม แนวโน้มฝนภาคใต้ทางตอนล่างจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จนถึง สาม พฤษภาคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ รวมถึงประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทำงาน ลมจะเริ่มเปลี่ยนทิศ ส่วนในช่วงนี้ ยังมีความสวิงตัวของสภาพอากาศนะครับ ลมยังไม่แน่ทิศสักเท่าไหร่ หมุนกลับไปกลับมาในช่วงนี้ จึงมีความสวิงตัวได้นะครับในช่วงนี้ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ โดยสภาพอากาศในช่วงนี้ในหลายพื้นที่เลยนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน จะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปเลยนะครับ โดยเฉพาะอากาศร้อนจัดนะครับในหลายพื้นที่เลยแทบจะทุกจังหวัดของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสาน เพราะอะไร เพราะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมอยู่ นอกจากนั้นภาคกลางก็จะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดนะครับ ซึ่งร้อนถึงร้อนจัดก็จะอยู่เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ ส่วนร้อนจัดก็จะมีในบางพื้นที่จังหวัดก็มีไม่กี่จังหวัด โดยเฉพาะปราจีนบุรีและสระแก้ว ส่วนพื้นที่ภาคใต้ก็อยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่จะมีร้อนจัดบางพื้นที่บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ส่วนกรุงเทพก็จะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ และร้อนจัดในบางพื้นที่บริเวณปทุมธานี ส่วนภาคเหนือภาคอีสานแทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับ จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุม ทำให้มีอากาศร้อน และร้อนจัดเข้ามานะครับ และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันดังนั้น ขอให้งดการปฏิบัติกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงนี้ เพราะเสี่ยงต่อโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดนะครับ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ส่วนปัจจัยฝนคือจะมีด้านของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุม ปกคลุมภาคเหนือภาคอีสาน ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ดูแลสุขภาพจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ โดยเกษตรกร เตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะครับ และงดเว้นการสวมเครื่องประดับหรือโลหะสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิด ที่อาจจะเสี่ยงอันตรายต่อการเกิดฟ้าผ่าในช่วงนี้นะครับ ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมอันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ชาวเรือขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ สามสิบ นะครับ วันนี้ฝนจะเพิ่มขึ้น พายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับร้อยละสามสิบลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบฝนสูงสุด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสามจุดแปด องศาที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบฝนสูงสุด ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสองจุดเจ็ด องศาที่อำเภอเมืองอุดรธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณอุทัยธานีลพบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคกลางเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีจากผลการตรวจด้วยเรดาร์อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดสอง องศาที่ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ฝนร้อยละยี่สิบลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดจากผลการตรวจด้วยเรดาร์อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพไม่มีรายงานของฝนเมื่อวานนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าจุดห้า องศาที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานี ส่วนพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางพื้นที่ฝนร้อยละสิบส่วนมากสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบฝนสูงสุดวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบจุดห้า องศาที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบส่วนมากพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่จังหวัดกระบี่ตรังและสตูลจากผลการตรวจด้วยเรดาร์อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดจุดสาม องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ